มาดูบทแบบฝึกหัดบทที่ 57 กันดีกว่านะครับ 57.1 นะครับเขาบอกว่าให้เติมกริยาที่ถูกต้องของ have หรือ have got อ่ะก็คือให้เลือกใช้แหละ จะใช้ have got ก็ได้ จะใช้ have ก็ได้ ถ้าใช้ have เนี่ยก็คืออ่ะอาจจะเป็นหลาย form เป็น had เป็น having อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเราไปดูกันก่อนนะครับ ข้อ1เนี่ยเขาให้ข้างหลังมาเนาะว่า I แล้วก็ not แล้วก็ have นะครับ แสดงว่าต้องเป็นปฏิเสธเนาะอ่ะลองมาดูว่า time to do the shopping yesterday เวลาที่จะทำการช้อปปิ้งเมื่อวานนี้อ่ะก็เป็นพอเป็นเมื่อวานเนาะบอก yesterday ก็เลยกลายเป็น past เนาะก็เลยเป็น I didn't have time เนาะทีนี้ข้างหลังเนี่ยอ่ะข้อ2นะครับข้อ 2 Lisa กับ have เนาะก็คืออ่ะแล้วมีเครื่องหมายคำถามอ่ะแสดงว่าต้องเป็นคำถามเนาะอ่ะ car เห็นไหมก็เป็น Has Lisa got a car หรือ Does Lisa have a car ก็ได้ฮะใช้ได้ทั้งคู่แล้วคนก็บอก No, she can drive ไม่นะเธอขับรถไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะไปข้อ 3 ครับ He can't open the door นะครับเขาไม่สามารถเปิดประตูได้นะ แล้วก็จุดๆ key เนาะเก็บกุญแจ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่า he not have ก็คือใช้อะไรครับ ใช้อะไรก็ได้นะครับ จะเป็น he doesn't have ก็ได้ หรือเป็น he doesn't have นะครับ a key ก็ได้ หรือ he hasn't got a key ก็ได้นะครับ อันนี้คือเขาไม่มีนะทั้งคู่อ่ะอันนี้จะเป็น doesn't have ก็ได้ หรือจะเป็น hasn't got ก็ได้ ทั้งคู่แปลว่าไม่มีนะข้อ 4 ครับจุดๆ a cold last week อ่ะสัปดาห์ที่แล้วอ่ะแล้วก็ประโยคหลังบอก he is better now เขาดีขึ้นแล้วตอนนี้ แสดงว่า a cold ในที่นี้แปลว่าหวัดถูกไหมแล้วทีนี้มาดูข้างหลังอ่ะข้างหลังเขาบอกว่า Gary have ไม่มี question mark แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่าถูกไหมอ่ะแสดงว่าเป็นอะไรครับอ่ะอันนี้เป็นอดีตถูกไหม last week แสดงว่าใช้อะไรได้แค่ตัวเดียวครับ ใช้ had นะครับ ก็เป็น Gary นะ had a cold last week นะครับเนี่ย he is better now นะฮะข้อ 5 ครับ ข้อ 5 what's wrong เกิดอะไรขึ้นล่ะ จุดๆ a headache แล้วมีเครื่องหมายความถามถูกไหม ข้างหลังในวงเล็บเขามีคำว่า you กับ have นะครับอ่ะถ้าสมมุติมีคนถามว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน ถูกไหม หรืออดีตหรืออนาคต อันไหน ปัจจุบันอ่ะเอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอย่างงี้นะครับ อ้าว เป็นไรอ่ะ อะไรอย่างงี้ มีปวดหัวเหรอ อะไรอย่างงี้ แสดงว่าต้องเป็นอะไร have you got นะครับ หรือ หรือ do you have ก็ได้นะ เพราะเป็นการถามถึงเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ ถูกไหม Do you have a headache? คุณปวดหัวหรอ คุณมีอาการปวดหัวหรอ หรือ Have you got a headache? คุณมีอาการปวดหัวหรอ ทั้งคู่แปลว่ามีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ข้อเคครับ ข้อ 6 ครับ We wanted to go by taxi พวกเราเนี่ยต้องการไปด้วยแท็กซี่นะ but แต่ we จุดๆ enough money นะครับ enough แปลว่าเพียงพอนะ พวกเราเนี่ยอยากที่จะไปโดยรถแท็กซี่นะ แต่พวกเราอะไรครับ ในวงเล็บเขียนว่า we not have ก็คือพวกเรามีเงินไม่พอนะ we don't have enough money นะครับ ก็คือพวกเราเนี่ยมีเงินไม่เพียงพอนะครับ We don't have นะ หรือ we haven't got enough money ก็ได้ เห็นป่ะผมไม่ได้อ่านว่า enough เลย ผมอ่านว่า enough นะครับ enough enough money นะ ข้อ 7 ครับ Liz is very busy นะ อันนี้ไม่ได้อ่านว่า bill ไม่อ่าน busy นะ อ่าน busy นะ ออกสระ e ทั้งคู่นะ busy นะ Liz is very busy Liz เนี่ยเป็นคนที่ยุ่งมากนะ จุดจุด much free time นะ ข้างหลังก็เขียนว่า she not have ก็เป็นอะไรครับ ต้องเป็นอะไรอันนี้เป็นประโยคอะไร เป็น tense ไหน เป็น present เป็นปัจจุบันถูกไหมเขาบอกว่า Liz is very busy Liz เนี่ยยุ่งมากนะครับ she อันนี้เป็นประโยคบอกประโยคปฏิเสธเนาะ she doesn't have much free time เนาะอย่าลืมนะ ถ้าสมมุติว่าใช้เป็น doesn't แล้วเนี่ย ไอ้นี่ต้องกลับมาเป็น have เสมอนะ เพราะมันบวกด้วย verb infinitive ละ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ has she doesn't has ไม่ใช่ เป็น she doesn't have นะ เพราะว่าตัว s ที่มันต้องเปลี่ยนเนี่ย ไปอยู่ที่ verb to do ละนะ แล้วก็หรือ she hasn't got นะครับเนี่ยข้อ 8 ครับ จุดๆ any problems when you were on holiday เนาะก็คือมีปัญหาอะไรไหมเมื่อตอนที่คุณไปเที่ยวนะครับ ในช่วงระหว่างที่คุณไปเที่ยวเนี่ยทีนี้เขาให้คำเป็นวงเล็บว่า you แล้วก็ have ถูกไหมแต่ทุกคนลองดูครับ ไอ้ตรงเนี้ย เอาบอกว่า when you were on holiday แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตถูกไหม เมื่อตอนที่คุณนะครับ อยู่ในช่วงวันหยุดแต่มันเป็น were ไง แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้วนะ อันนี้ก็เลยต้องเป็นอะไรครับ เป็น past ถูกไหม เป็น past มีคำว่า you กับ have ต้องใช้เป็นอะไร ใช้ have got ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็น past simple ออกมาใช้ก็เป็น did you have นะ did you have any problems แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้า did มาช่วยแล้วเนี่ย ไอเนี้ยไม่ต้องใช้เป็น had แล้วนะ กลับมาเป็น verb infinitive ได้เลยนะครับ verb infinitive เนี่ยคือเป็น verb ต้นตำรับเนาะ เป็น verb ที่อยู่สบายของมันที่สุดอ่ะถ้าสมมติมีคนบอกคุณว่า เฮ้ย คุณไม่สามารถที่จะยืนสองขาได้อ่ะไม่สามารถยืนสองขา คุณต้องยืนขาเดียวเท่านั้น อ่ะคุณจะยืนสองขาได้เฉพาะในช่วงเวลาที่ผมบอกเท่านั้นอะไรเงี้ย คุณก็รู้สึกอึดอัดถูกไหมถ้าแบบทั้งที่ยืนสองขาควรเป็นเรื่องปกติไหมอ่ะแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เราแบบเปลี่ยนรูปไปอ่ะ อย่าง have ไปเปลี่ยนเป็น had อย่างเงี้ยอ่ะ had เนี่ยจินตนาการว่ามันจาก have เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น had ต้องยืนขาเดียวไว้เสมอนะ ต้องยืนขาเดียวไว้เสมอ แล้วพอแบบเออแบบมีไม้เท้าแล้วกัน verb to do มาเป็นไม้เท้าแล้วกัน พอมีไม้เท้าปุ๊บหรือมีอะไรให้เกาะปุ๊บอ่ะยืนสบายขึ้นไอเนี้ยครับ หรือลงมายืนสองขาได้ไอเนี้ยคือการพอมี verb ช่วยมาแล้วอ่ะไอเนี้ยเลยเปลี่ยนจากกลับมาเป็น have ก็คือจากเดิมที่ต้องทำหน้าที่เยอะกลับมาทำหน้าที่สบายๆของมัน คือเป็นตัวของมันเองนะ verb infinitive คือการเป็นตัวของมันเองเนาะไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อใคร แต่กลับมาเป็นตัวของมันเอง เพราะมีคนมาช่วยแล้วนะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูข้อต่อไปกันดีกว่า จำไว้ครับ ถ้ามี verb ช่วยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นตัวของมันเองได้เลยนะ verb อ่ะไปดูครับ 57.2 นะครับถามว่าบุคคลเหล่านี้กำลังทำอะไรนะ เลือกตอบคำถามเลือกตอบจากคำหรือข้อความต่อไปนี้นะโอเค ไม่มีอะไรยากนะคำศัพท์ไม่มีอะไรยากนะครับอ่ะข้อ 1 ครับ They are having breakfast นะ They are having breakfast ก็คือพวกเรากำลังทานอาหารเช้า ข้อ 2 ครับ เป็นผู้หญิงครับ อะไรครับ A cup of tea ครับ อันนี้เป็นเหยือกชานะฮะ ก็เป็น she's having a cup of tea อันนี้ใช้ได้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ She is having a cup of tea ไม่สามารถใช้ have got ได้ เพราะ have got เป็นตัวของมันเอง ไม่มีการเติม ing นะ have got เป็นไม่มีการเติม ing นะครับ โอเค ข้อ 3 ครับ ข้อ 3 ในรูปทำอะไรครับ นอนพักผ่อนถูกไหมนอนพักผ่อนนะครับ ก็โอเค ผมเขียนไว้ก่อนแล้วกัน เป็น he is having a rest ก็คือเขากำลังพักผ่อนเนาะ having a rest ก็คือกำลังพักผ่อนเวลาที่พูดคุยกับฝรั่งอะครับ หรือเวลาที่พูดคุยกับชาวต่างชาติเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขามักจะพูดกันก็คือ have a rest. Oh, you look very tired ก็คือคุณดูแบบเหนื่อยมากเลยนะ Have a rest เนาะ have a rest ก็คือแบบพักได้นะ นอนพักก่อนได้ have a rest นะถ้าบอกโอเค มันจะมีนี่ rest เนี่ยบอกว่าพักผ่อนถูกไหม ทีนี้ถ้าคำว่าพักผ่อนเรามักนึกถึงคำว่า sleep ถูกไหม sleep คำว่า sleep เนี่ยครับเป็นถ้าพูดกันโดยรวมเนี่ย sleep เนี่ยหมายถึงว่าการนอนแบบนอนตอนกลางคืนหรือนอนระยะยาวเนาะแบบระยะยาวไม่ใช่หมายถึงว่านอนเป็นปีนะ หมายถึงว่านอนแบบอ่ะแบบกลางคืนทั้งคืนอะไรเงี้ยนอนแบบหลายหลายชั่วโมงอันนี้เขาเรียก sleep นะแต่นอนแบบ 10 นาที 20 นาทีแบบงีบอะครับคำว่างีบไม่ใช่หลับนะคำว่างีบอะครับงีบแป๊บเดียวอะเขาใช้คำว่า nap nap อันนี้นะ nap nap แปลว่างีบนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็อันนี้เป็น verb นะ เป็น verb ทั้งคู่เลยนะ nap คือการงีบนะครับ งีบนะ sleep แปลว่าหลับ แปลว่านอนหลับนะ ทีนี้เวลาที่เราแบบทำงานในช่วงกลางวันอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติเราอนาคตนะ ถ้าสมมติอนาคตคุณมีโอกาสได้ทำงานกับชาวต่างชาตินะซึ่งผมก็คิดว่าดีนะ ถ้าแบบเราได้ทำงานแบบ global อะไรเงี้ยได้แบบเจอผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ แล้วแบบเราสามารถพูดคุยสื่อสารเขาได้ แล้วเวลาบางทีที่เขาเห็นเราแบบรู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแบบเขาอาจจะเชิญชวนว่าเฮ้ยแบบอย่างเช่นแบบคุณ A แบบ it's okay don't แบบ you can have a nap ก็คือ have a nap นะครับ have a nap ก็คือ have a nap ก็คืองีบสักหน่อยก็ได้นะครับ have a nap ในที่นี้ก็คืองีบเนี่ยเวลางีบเนี่ยที่แบบดีที่สุดนะคือช่วง 15-30 นาทีนะอันนี้คือการ nap ที่แบบเขาเรียกว่า powerful nap นะเรียกว่า power nap เขาเรียกว่า power nap แต่จริงๆ มันต้องเติม full เข้าไปเนาะ power nap ก็เป็นศัพท์ที่ทาง ทางบริษัท Google เขาชอบใช้อ่ะแบบเวลาที่แบบคือผมอ่านหนังสือเรื่องของการนอนเนาะผมเป็นคนแบบศึกษาเรื่องการนอนเขาบอกว่า power nap เนี่ยมันดีมากเลยนะเวลาที่เราแบบนอนน้อยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยระหว่างคืนก่อนแล้วทีนี้เรานอนช่วงแบบ ช่วงบ่ายแล้วเวลาที่เราแบบสมองมันล้าอย่างเงี้ยครับ power nap เนี่ยพอนอนประมาณเนี้ยเนี่ยคือ sweet spot 15-30 นาที อันนี้ผมใช้เหมือนกันนะเวลาที่แบบตอนนั้นผมตั้งใจเรียนฝึกคำศัพท์ใช่ไหมผมฝึกคำศัพท์เยอะมาก แล้วทีเนี้ยผมเรารู้สึกแบบล้าไงสมองมันล้ามันง่วงอะไรเงี้ยผมก็หลับสักแบบงีบหลับสักแบบ 15-30 นาทีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตื่นมาเฮ้ยมันจำได้มันจำได้ดีขึ้นอย่างที่ผมบอกเนาะสมองเนี่ยดึงความจำระยะสั้นลงมาเป็นระยะยาวตอนเรางีบเราหลับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย have a nap nap หนึ่งรอบประมาณเนี้ยกำลังดีเนาะเพราะฉะนั้น a nap ในที่นี้หมายถึงว่า have a nap คือ งีบสักรอบหนึ่งนะรอบหนึ่งก็คือประมาณ 15-30 นาทีอย่างเงี้ยพอนะแล้วสมองจะ fresh ตื่นเลยนะ แล้วเราก็จะไม่ง่วงไม่รู้สึกล้าด้วยนะดีมากดีมากเอาไปลองใช้ได้ดูนะครับถ้าแบบกินข้าวเสร็จหรือแบบทำอะไรเสร็จแล้วแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะมีประชุมสำคัญหรือมีแบบต้องเรียนสำคัญมาแล้วกลัวง่วงนะงีบหลับสักแป๊บหนึ่งนะอาจจะแบบนั่งหลับก็ได้แบบหรือแบบฟุบหลับนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือแบบถ้าใครไหวเนาะแล้วแบบไม่ได้กินข้าวเยอะหรือแบบว่าแบบอ่ะมีเวลาข้าวย่อยไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกง่วงจริงๆไม่ไหวแล้วเอนตัวนอนก็ได้นะครับแต่ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบสมองมันได้พักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันจะ fresh มากมันทำอะไรมันจะ fresh มากเนาะอันนี้ผมได้มาจากหนังสือ ของ Why We Sleep ด้วยแล้วก็ของหนังสือของชาวญี่ปุ่นด้วยเรื่องการนอนนะ ไปต่อครับข้อ4ครับ They จุดๆอ่ะข้อ4ในรูปภาพเนี่ยคือพวกเขากำลังอยู่ที่ชายหาดแล้วกำลังแบบมีช่วงเวลาที่happy เนาะแสดงว่าอะไรครับ They are having a nice time อันนี้เรียกว่า time นะครับสระไอนะ time เนาะพวกเขากำลังมีช่วงเวลาที่ดีนะครับ ข้อ5ครับ เนี่ยกำลังทานมื้อเย็นใช่ไหม They are having dinner อ่ะผมเคยสงสัยนะว่า ไอเนี่ยเติม a หรือไม่เติม a เคยสงสัยไหม ซึ่งผมไปลองเปิด Google ดูเนาะไปเริ่มแบบ search AI ดู AI บอกว่าใช้ทั้งสองแบบเลยครับ They are having a dinner ก็ได้ หรือ they are having dinner ได้หมดนะครับ ใช้ทั้งสองแบบนะอ่ะ โอเค ข้อ 6 ครับ เขากำลังผู้ชายคนนี้นะครับกำลังแบบอาบน้ำอยู่นะแช่อ่างนะ นี่ข้อ 6 ข้อ 6 อ่ะ ก็เป็นครับ he's having อ่ะ เห็นไหม อาบน้ำเนี่ยแบบอ่างก็เป็น having a bath นะครับ ถ้าเป็น shower ก็คือฝักบัวนะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ผมลบ ข้อ 57.3 ครับ คุณจะพูดอย่างไรในสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ครับ แอนกำลังจะไปเที่ยววันพักผ่อนในวันหยุดฮะคุณจะพูดอย่างไรกับเธอก่อนไปนะแอนกำลังจะไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดแล้วก็เลยบอกว่า have a nice holiday นะขอให้มีวันหยุดที่ดีนะ ข้อ 2 ครับ คุณพบแคลร์ที่สนามบิน เธอเนี่ยเพิ่งลงจากเครื่องเลย ถามเธอเกี่ยวกับการเดินทางว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นแบบ Did you have a good flight นะ ก็คือแบบเดินทางนะเนี่ยดีไหมอะไรอย่างงี้ Did you have a good flight? Flight ในที่นี้แปลว่าเที่ยวบินนะครับ เที่ยวบินนะ flight นะ ข้อ 3 ครับทอมนะ ข้อ 3ทอมกำลังจะเดินทางไกลออกเดินทางไกล คุณจะพูดอย่างไรกับเขาก่อนไปอันนี้เป็นการแบบใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะ เพราะเวลาบางทีเราเจอผู้คนเราสนิทกันอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนสนิทเรากำลังจะเดินทางไกล หรือเพื่อนเรากำลังจะเดินทางไกลแบบไปต่างประเทศหรือแบบ ย้ายไปอยู่ช่วงย้ายไปอยู่นานหน่อยต่างประเทศย้ายไปที่ไกลๆอะไรเงี้ย เราจะบอกเขาว่าอะไรนะ ก็อาจจะเป็น have a nice journey ก็ได้นะ journey แปลว่าการเดินทางนะครับ journey แปลว่าการเดินทางเนาะ journey เนี่ยหมายถึงการเดินทาง ซึ่งบางทีเนี่ย journey เนี่ยหมายถึงการเดินทางระยะยาวแบบ การเดินทางไกลมาก หรือว่าการเดินทางไปนานมากๆเนาะ have a nice journey ก็ได้ แล้วก็แบบ have a nice trip ก็ได้นะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าเป็น have a nice trip เนี่ยครับ ถ้าเป็น have a nice trip เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น trip เนาะส่วนใหญ่จะเป็นไปแล้วกลับ นะ have a nice trip นะ หรือประมาณเนี้ยนะครับ หรือถ้าแบบ หลายคนก็จะบอกว่า good luck เนาะ good luck เนาะบางคนก็จะบอกว่าแบบ safe flight เราเคยได้ยินเนาะคำว่า safe flight เห็นไหม flight ในที่นี้แปลว่าเที่ยวบินนะ safe แปลว่าปลอดภัย safe flight คือขอให้เดินทางปลอดภัยอะไรเงี้ยเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพอะไรประมาณนี้นะหรือบางคนก็จะแบบ May the force be with you นี่ Star Wars ก็มานะครับ May the force be with you นะ ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน นี่ ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน May the force be with you เนี่ยในที่เนี่ยมันไม่ได้หมายเป็นประโยค ไม่ได้หมายเป็นประโยคคำถามนะ ไม่ใช่ว่า may ขึ้นก่อนแล้วเป็นคำถามเสมอไปเนาะ May the force be with you May ในที่เนี่ยหมายถึงว่าแบบขอหรือแบบ ขอพลัง force ในที่นี้แปลว่าพลังนะครับ force เนี่ยแปลเป็นการแบบกดดันก็ได้ เป็นการแบบผลักดันหรือเป็นพลังก็ได้นะ May the force be ก็คือ be ก็คือ is มาอยู่ with you อยู่กับคุณขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน นี่ยังไง ดีนะครับ ก็แบบเอางี้ ถ้าสมมติครั้งหน้านะ เพื่อนเราคนไหนนะครับ เพื่อนทุกคนนะ ถ้าสมมติแบบเราเจอเพื่อนใครที่กำลังเดินทางไกลหรือแบบไปเที่ยวนะ เราก็บอกเขาก็ได้แบบไม่ต้อง have a nice journey ไม่ต้องแบบ have a nice trip ไม่ต้องแบบ safe flight good luck เอ้ยอันนี้มันธรรมดาไป May the force be with you เนี่ยขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน นี่อ่ะไปลองเอานะครับ ไปลองเอา มาข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ข้อ 4 ครับ เช้าวันจันทร์คุณอยู่ที่ทำงานเนาะถามแพตตี้ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของเธอเนี่ยเป็นยังไงนะวันหยุดที่ผ่านมาเฮ้ยแพตตี้เป็นไงบ้างวะเนาะเวลาเราถามเนี่ยเราก็ใช้แบบอะไรบ้างใช้อะไรได้บ้างเนาะอ่ะเช่นแบบอ่ะ basic basic ก็ Did you have a good holiday? อ่ะ Did you have a good holiday นะอันนี้ก็ได้อ่ะจะเป็น good ก็ได้นะครับ จะเป็น nice ก็ได้ Did you have a nice holiday อะไรอย่างนี้ก็ได้นะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แล้วกันนะ มันอยู่ๆก็สมองไม่ลงอ่ะไปต่อครับ ข้อ 5 ครับ ปีเตอร์เพิ่งกลับมาบ้านหลังจากเล่นเทนนิสกับเพื่อน ถามเขาเกี่ยวกับเกมว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือถามเขาว่าที่ไปเล่นมาเนี่ยเป็นไงบ้างเนาะปีเตอร์เพิ่งกลับมาจากบ้านก็เป็น เราถามเขาว่าอะไร Did you have a good game ก็ได้นะครับ Did you have a good game คือเกมในที่นี้หมายถึงว่าเกมเทนนิสเนาะก็คือแบบตีเทนนิสเขาเรียกเป็นเกมเนาะอ่ะเล่นกี่เกมอ่ะสักสองเกมไหมอะไรอย่างนี้นะครับ Did you have a good game ก็ได้หรือ Did you have a good match เนาะ Did you have a good match ก็ได้นะครับ คือเออได้ใช้แบบได้เล่นแมตช์ที่ดีไหมแบบมีแมตช์ที่ดีบ้าอะไรเงี้ยเป็นไง สนุกไหมล่ะ Did you have a good match หรือว่า Did you have fun ก็ได้นะ Did you have fun อ่ะก็คือ เป็นไงล่ะ สนุกไหมสนุกไหมนะครับเออหรืออันนี้ก็ได้นะครับ How is it loser นี่นี่ไงกวนกวนตีนเพื่อนนะครับ How is it ก็คือเป็นยังไงบ้างอ่ะ How was it ก็ได้ How was it อ่า How was it นะ How was it loser เนี่ยเป็นไงบ้างไอ้ขี้แพ้นี่นี่นี่เรารู้ไงไอ้คนชนะมันเพื่อนเราเหมือนกันมันบอกโทรมาบอกว่าเอ้ยกูชนะอย่างนี้เราก็เลยบอก How was it loser อ่ะเป็นไงบ้างไอ้พี่ไอ้ขี้แพ้นี่นะครับไปไม่แน่ใจว่าผมป่วยหรือเปล่าถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อ6ครับเรเชลนะก็เลยจะออกไปทานอาหารข้างนอกคืนนี้นะครับ ก็คือดินเนอร์แหละ คุณจะพูดอย่างไรกับเธอก่อนเธอไปเนาะถ้าแบบเป็นทั่วไปแบบ ทั่วไปก็จะแบบ have a nice dinner นะครับ have a nice dinner หรือ have a nice meal เนาะก็ได้ a good meal ก็ได้ a nice meal ก็ได้นะครับ Enjoy the night อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Enjoy the night คือขอให้คืนนี้ happy นะ Enjoy the night ก็ได้นะครับ ไปครับ 57.4 อ่ะเดี๋ยวผมลบก่อน ข้อ 57.4 ครับ เติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ have หรือ had นะครับ กับข้อความต่อไปนี้เนาะ โอเค ไม่ยากนะ ข้อ 1 ครับ เขายกตัวอย่าง we had a party a few weeks ago ก็คือเราเนี่ยเพิ่งจัดปาร์ตี้ไปไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะ We invited 50 people พวกเราเนี่ยเชิญคนมาร่วมงานประมาณ 50 คนนะครับ ข้อ 2 ครับ ข้อ 2 นะ Shall we จุดๆเนาะแล้วก็อีกคนก็บอก no I'm not hungry ก็คือไม่นะ ฉันไม่หิวนะครับ เพราะฉะนั้นอันแรก shall we จุดๆเนาะก็คือ shall we have something to eat something to eat นะครับ คือพวกเราจะกินอะไรสักอย่าง เราจะกินอะไรหน่อยไหมเนาะ Shall we have something to eat แล้วก็อีกคนบอก no I'm not hungry เอ้ยยังไม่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 ยังไม่หิวนะข้อ3ครับข้อ3 I was thirsty ฉันรู้สึกกระหายน้ำนะ แต่เห็นไหม I was thirsty แสดงว่าเป็นอดีต ถูกไหม so จุดๆๆอันนี้เขากำลังเล่าเรื่องราวในอดีต ตอนนั้นเนี่ยฉันหิวน้ำนะ เพราะฉะนั้น I จุดๆ so I had a glass of water วันนั้นฉันจึงดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งนะ ข้อ 4 ครับ I like to get up early ฉันชอบที่จะตื่นนอนตอนเช้า and จุดๆ before breakfast ก่อนทานอาหารเช้าทำอะไรอ้าวเป็นไม่ได้ have a walk นะครับ ก็คือ I like to get up early I like to get up early เป็น present simple tense ถูกไหม I like to get up early เนาะ เพราะเป็น verb ทั่วไปปกตินะ เพราะฉะนั้น and I like to get up early ฉันชอบที่จะตื่นเช้า ฉันชอบที่จะตื่นแต่เช้าและ have a walk Before breakfast นะครับข้อ 5 ครับ Tina is a very good driver. Tina เนี่ยเป็นคนขับรถที่ดีมากนะ She has never เธอเนี่ยไม่เคยอะไรครับ She has never อ้าว ประธานบวกด้วย have has บวกด้วยอะไรครับ verb ช่องที่ 3เป็น tense อะไร present perfect นะครับ ก็เป็น she has never had an accident นะครับ ก็คือเธอเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย She has never had an accident นะครับ ข้อ 6 ครับ There's something wrong with the engine of my car. มันมีบางอย่างผิดปกตินะ มันมีบางอย่างผิดปกติ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของฉัน เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของรถฉันเนี่ย Can you จุดๆ at it นะครับ ก็คืออะไรครับ Can you have a look เนี่ย at it นะครับ คุณช่วยดูสักนิดได้ไหมนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบท 57 นะ ก็ถ้าสมมติเพื่อนไปเล่นเกมหรือเตะบอลหรือใครเห็นแบบบอลนัดไหนที่เพื่อนเชียร์มากๆ แล้วมันแพ้มาอย่างเงี้ยแล้วทีมที่คุณเชียร์อยู่ชนะอะไรเงี้ยก็ถามไปเลย How is it how was the game หรือ how was it loser อะไรเงี้ยคือเป็นไงบ้างไอคีแพ้อะไรอย่างงี้นะครับโอเค เอาไปลองใช้ดูนะ มันผมบอกเลย